เสียงดังฟังชัดนะครับ ก็ขอสวัสดีนัก ดี ไอ วาย ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มีรถบังคับมาเล่นให้ดูนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ คือช่วงนี้ผมก็กำลังทำรถคันนี้อยู่นะครับ แล้วก็ทำงานด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปเล่นเสร็จจะมาเปิดให้ดูครับว่าข้างในนี้ ทำอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นรถการ์ตูนนะครับ รุ่น ตามมือนะครับ จริงๆก็ไม่เชิงตามมือหรอกครับ มันมีห้าระดับนะครับ ตัวนี้ รีโมทมีห้าระดับ จากจากที่ผมรื้อดูนะครับ มันมีห้าระดับ แต่มันก็จะทำให้ คนเล่นนะครับ รู้สึก smooth เหมือนมันตามมือจริงๆนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ คันนี้นะครับ แผงกับรีโมทจะ ใช้ความเร็วห้าระดับนะครับ บวกกับถอยหลังอีกระดับหนึ่งก็เป็นหกนะครับ ซึ่งมันจะทำให้รู้สึก smooth นะครับ แต่ว่า เลี้ยว ไม่ได้ตามมือนะครับ แต่ว่า ความรู้สึกการเล่นตามมือก็ ใกล้เคียงก็ จะคล้ายๆกับรถรีซีฟนะครับ แต่ตัวนั้นมันจะ smooth กว่า คันนี้ยังไม่มีเบรกนะครับ ยังไม่ได้ใส่เบรก เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูครับข้างในมีอะไรบ้าง ทำอะไรไปบ้าง นี่นะครับ ให้ฟังเสียงนะครับ มีระดับที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ระดับสุดท้ายระดับที่ห้านะครับ เวลาเราเลื่อนสไลด์สไลด์ไปมันก็จะ smooth รู้สึกเหมือนเล่นรถ receive นะครับ รถชุดไฟ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ก็ถ่านชาร์จนะครับ เป็นยี่ห้อโทริยาม่า หนึ่งจุดสอง โวลต์ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ สองก้อนนะครับ ส่วนขาไฟสะพานไฟนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นอันเดิมนะครับ ส่วนสวิตช์อันนี้ครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟเข้าแผงเฉยๆนะครับ ไม่ใช่สวิตช์ไฟผ่านมอเตอร์ ไฟผ่านมอเตอร์จะผ่านชุดอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงเข้าตรงเข้ามอเตอร์เลยตรงนี้นะครับ มอเตอร์เป็นปลอกเดิมนะครับ แต่ว่าพันทุ่นใหม่นะครับ มอเตอร์เลี้ยวตัวเดิมนะครับ ตรงนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ นี่ทรานซิสเตอร์สี่ตัวควบคุมมอเตอร์นะครับ แล้วก็ทรานซิสเตอร์อีกหนึ่งตัวควบคุมรีเลย์นะครับ เพราะในระดับที่ห้ามันแรงสุดนะครับ เราจะใช้รีเลย์ทรานซิสเตอร์พวกนี้จะได้พักนะครับ ไฟก็จะผ่านรีเลย์โดยตรงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอาสัญญาณ ไฟ จากบอร์ดนะครับ เอาสัญญาณไฟจากบอร์ด มาหามาคุมทรานซิสเตอร์นะครับ มาให้ทรานซิสเตอร์พวกนี้ขยายอีก ตรงนี้นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมระบายความร้อนนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ร้อนอะไรนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นกระดาษใส่กันใต้บอร์ดไว้เฉยๆนะครับ ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไร ขายให้ดูก็ อันนี้เป็น น็อต ใช้ไขควงดอกจันนะครับ หกเหลี่ยมดอกจันไขนะครับ ซึ่งไม่ได้ถือมาจากกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งเฟืองเบอร์สิบหกแล้วก็เฟืองเดิมนะครับ ถ้าใช้เฟืองเบอร์สิบหกมันจะออกตัวช้ามากนะครับแต่ว่ารอบปลายมันจะเร็วนะครับ นะครับ ถ้าใช้เฟืองเบอร์สิบหกมันจะ ข้ามมาตรงนี้เลยนะครับ ต่อตรงนี้แล้วก็ข้ามมา ตรงนี้เลย ข้ามมาตรงนี้เลยนะครับ เพราะแต่เฟืองเดิมจะต่อกับตรงนี้ ถ้าใส่เฟืองเบอร์สิบหกมันจะมา มาต่อกับเฟืองตัวที่สองตรงนี้นะครับ ซึ่ง ก็แท้ซึ่งก็เท่ากับใช้เฟืองเบอร์สิบหกนะครับ ต่อกับตรงนี้โดยตรงเลย เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ไม่มีตัวทดอีก ส่วนตรงนี้ติดกาวไว้นะครับ ไม่ให้มันยึกยักนะครับ แต่ว่า ปลอกมอเตอร์นี่นะครับ แม่เหล็กแรงมากเลยครับ เดี๋ยวจะเอาทุ่นที่ผมพันให้ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ เสียงเสียงเฉยๆนะครับ เอา ทุ่นธรรมดานี่แหละครับมา บิดเฉยๆตัวนี้จะใช้ใช้ลวดเบอร์อะไรผมก็ไม่รู้นะครับแกะจากหม้อแปลง พันไปยี่สิบสี่รอบนะครับ หัวค่อมก็อันเดิมนะครับ แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงมอเตอร์แบบไม่มีโหลดก่อนนะครับ เสียงไม่แรงนะครับเสียงไม่ค่อยแรง ส่วน body ตรงนี้นะครับ หลอดไฟก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับ คาดว่านะครับอาจจะใส่หลอดไฟสีขาวนะครับข้างหน้า แล้วก็สีแดงข้างหลังนะครับเวลากดเบรก ส่วน คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับไม่รู้อีกไม่รู้ว่า จะเจอกันอีกเมื่อไหร่นะครับ